อนันตคุณสัมปันนา ชะเนติ ชนกาอุโภไมหัง มาตาปิตุนัง วะปาเทวันทามิสาทรัง ตลอดเวลาที่ผ่านมา หากลูกล่วงเกินคุณพ่อคุณแม่ ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ลูกขอขมา ขออภัยจากคุณพ่อและคุณแม่ด้วย ขอให้คุณพ่อและคุณแม่โปรดอโหสิกรรมแก่ลูกด้วยเถิด นับจากวันนี้ไป ลูกสัญญาว่าจะไม่ประพฤติเช่นที่แล้วๆมาอีก หากลูกกระทำสิ่งใดไม่ถูกไม่ควร หรือไม่ดีงาม ขอคุณพ่อคุณแม่ ได้โปรดว่ากล่าวตักเตือน และสั่งสอนลูกด้วยเถิด วันนี้เป็นวันดี วันมงคล ลูกขอรับคำพรอันศักดิ์สิทธิ์จากคุณพ่อคุณแม่ เพื่อประโยชน์และความสุข ความเจริญรุ่งเรืองของลูก ขอคุณพ่อคุณแม่ได้โปรดอวยพรให้ลูกด้วย ขอให้เป็นอภัยทาน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ขอเศษกรรมเหล่านั้น อย่าได้ติดไปในภพเบื้องหน้า นับแต่บัดนี้ไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ